พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก ก่อนที่โยชูวาจะสิ้นชีวิต เขาได้เรียกคนทั้งหลายมาชุมนุมกันต่อหน้าพระเจ้า โยชูวากล่าวถึงสิ่งยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทรงกระทำเพื่อประโยชน์ของชาวอิสราเอล ซึ่งพระองค์ทรงเรียกบรรพบุรุษของพวกเขามา ตั้งแต่อับราฮัม อิสอัค ยาโคบ เอซาว และลูกหลาน ซึ่งการกล่าวถึงบุคคลแต่ละคนนั้น ไม่เพียงมุ่งบอกว่าเขาเป็นผู้มีชื่อเสียง แต่ยังเป็นการเตือนใจชาวอิสราเอลถึงจุดเริ่มต้นที่ต่ำต้อยของตน พวกเขาจึงต้องตระหนักถึงความดีและความสัตย์ซื่อของพระเจ้า ที่ปรากฏให้เห็นตั้งแต่เริ่มแรก ชีวิตคริสตชนก็เช่นกัน เราได้รับพระคุณและการอัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงกระทำให้อย่างมากมาย เราจึงต้องมีชีวิตเพื่อพระองค์ด้วยเช่นกัน พระเจ้านั้นทรงช่วยนำพวกเขาออกมาจากการเป็นทาสในอียิปต์ ซึ่งเป็นที่ประจักษ์แก่บรรดาผู้นำและผู้อาวุโสของพวกเขา พระเจ้ายังได้ทำให้ประชากรได้รับรู้สิ่งต่างๆในประวัติศาสตร์โดยทางโยชูวา มีการกล่าวถึงการอยู่ในถิ่นทุรกันดารที่ต้องเผชิญการต่อต้าน แต่ก็มีพระองค์ทรงช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบใด อย่างการต่อสู้ในสงคราม หรือการสาปแช่งล่อลวง พระเจ้าทรงนำชาวอิสราเอลให้ผ่านพ้นภัยมาได้ทุกครั้ง พระเจ้าทรงมอบศัตรูไว้ในมือของพวกเขา และได้รับพระพรหลายประการที่ล้วนไม่ควรได้รับ พวกเขาได้รับชัยชนะง่ายๆ โดยไม่ต้องออกแรงทำงาน ได้อยู่ในเมืองที่ไม่ได้สร้าง ได้กินผลผลิตจากสวนองุ่นและสวนมะกอกเทศที่ไม่ได้ปลูก ทั้งหมดล้วนมาจากความรักที่พระเจ้าประทานให้ เรื่องราวทั้งหลายที่เกิดขึ้น ควรเป็นสิ่งที่ทำให้คริสตชนต้องซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า เพราะความรักของพระองค์ที่มีต่อเรานั้นยิ่งใหญ่หาใดเปรียบได้ พระเจ้าทรงรัก และยังทรงรักตลอดไป ไม่ว่าเราจะเป็นเช่นไรเราจึงต้องตั้งใจอย่างมั่นคงที่จะร่วมมือกับพระองค์ ในการนำโลกที่สวยงามของพระองค์กลับคืนมา วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราในทุกฐานันดร ได้มองเห็นและขอบพระคุณในสิ่งที่พระเจ้าประทานให้เราผู้ต่ำต้อย แม้หลายครั้งจะไม่สมควรได้รับ
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้า